มาในงานนี้ก็ ดีใจนะเห็นพี่เห็นน้อง เห็นหน้าเห็นตากันที่บางคนก็บางครั้งที่เรามาก็ไม่เคยได้รู้จักก็มารู้จัก ก็ดีใจว่ามาเห็นพี่เห็นน้องหลายคนเนาะ แล้วก็ป้าเนี่ยป้ายาวนี่ถนัดในการทำเกษตรค่ะในการทำเกษตรก็ ทำด้วยใจค่ะทำด้วยใจโดยที่ ไม่มีใครบังคับเราทำ จิตใจเราทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเพื่อพ่อพ่อบอกพ่อสอนอะไรเราก็ทำตามที่พ่อบอกพ่อสอนแหละทีนี้ จิตใจที่ มีความโกรธโมโหอะไรเงี้ยมันก็เบาบางลงค่ะแต่มันก็ยังไม่หมดค่ะ ก็จะขอทำต่อไปที่พ่อบอกพ่อสอน ให้ทำความดีแล้วก็จะทำต่อไปค่ะ